มาจ้าอัญเชิญตัวนางแบบ เทคนิคที่จะทำแบบ
โอ้ยลิ้นพัน
เทคนิคที่จะทำต่อจากนี้เป็นเทคนิคเฉพาะคนที่สามารถปรับได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ นอกจากตัวละครมีสีชมพูเป็นหลัก เพราะงั้นเราจะใช้โทนหลักๆเป็นสีชมพู ม่วง ฟ้าแล้วก็เหลืองแถบๆนี้ อ่ะเริ่มที่เปิด layer ใหม่เป็น multiply จากนั้นก็เทสีชมพูลงไปปรับโทนเข้มอ่อนตามชอบเลย ใช้สีฟ้าอ่อนเจือด้านล่างเป็นเงาให้ดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ อ่าระบายไประบายไป จากนั้นก็ใช้ gradient นะคะเบลอตรงส่วนนี้ไปเลยปึ๊บเปิด layer ใหม่เป็น layer overlay เป็นแสงนะคะปาสีเหลืองๆส้มๆลงไปเลย แล้วเราจะกำหนดให้แสงเนี่ยกระทบมาจากด้านหลังเอียงซ้ายนิดๆ แสงส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่รอบๆตัวละครแล้วก็ด้านหลังกับฝั่งซ้าย อ่า แล้วก็เติมตรงแววตาไปด้วย เติมแสงไปอย่าลืมเว้น space ให้เงาด้วยนะ พอเราใส่แสงเสร็จสามารถมาเปลี่ยนเฉพาะจุดได้อีกรอบตามจุดที่อยากอย่างเช่นตรงเสื้อผ้าที่มันยังออกเหลืองไป แล้วก็ปรับให้เป็นชมพูเอยชมพูใจได้ เก็บ detail เพิ่มตรงช่วงผมนะคะเจือๆเงาชมพูไปแล้วก็เพิ่มแสง ซึ่งแสงตรงนี้เนี่ยเราจะให้สว่างรองลงมาจากเงาหลักใหม่ อ่ะและนี้เราก็เปลี่ยนจาก overlay เป็นสกรีนแล้ว สองอันนี้แสงและความสดต่างกัน แต่จริงๆจะใช้อันไหนก็ได้นะคะตามชอบ จากนั้นเราก็เก็บ detail แสงอีกนิด การเพิ่มเส้นสีสดตรงขอบแสงบางส่วนเนี่ยจะทำให้พื้นผิวมันดูมีมิติมากขึ้น อ่ะทีนี้ก็มาในส่วนเงา เราจะปาดลงไปก่อนแล้วค่อยปรับเข้มอ่อนเนาะ พอได้โทนสีที่ใช้แล้วเราก็เริ่มลงเงาต่อกันเลย ซึ่งตัว process ทั้งหมดจะมีสาม layer หลักก็คือโทน แสงแล้วก็เงาตามลำดับเนาะ การคุมโทนงานก่อนเนี่ยจะทำให้การลงแสงเงาง่าย แล้วก็กำหนดทิศทางของ mood งานได้สะดวกขึ้น จากนั้นก็ลงแสงหรือเงาก่อนก็ตามสไตล์ของแต่ละคนเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคเฉพาะคนเนาะที่เราสามารถเอาไปปรับได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเน้นที่แสงเป็นหลัก จึงลงแสงก่อนแล้วค่อยตบเงาปิดท้ายค่ะ ทำการเก็บ detail แล้วก็แสงเงาอ่อนๆลงไปในส่วนที่มีแสงด้วยไม่ต้องเข้มมาก เพิ่มมิติให้แสงมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้ารู้สึกว่าโทนยังไม่ได้ดั่งใจยังไม่ชมพูสะใจพอ ก็สามารถใส่ overlay ทับไปอีกชั้นให้โทนสีหลักชัดขึ้นได้นะคะ ปรับอ่อนเข้มได้ตามชอบเช่นเคย อันนี้เราก็จะเก็บ detail เงาในบางส่วนที่อยากจะให้เข้มขึ้นนะคะ ปากเอ่ยเสื้อส่วนสีดำเอ่ย อ่ะกลับมาที่ layer เส้น เนื่องจากว่าเราแยก part ผมไว้อยู่แล้ว แล้วก็จะทำการปรับเส้นเนี่ยให้มันอ่อนลงตามแสงนะคะ สีของเส้นเองก็มีส่วนกับ mood tone เหมือนกัน คราวนี้เราลองเติมฉากคร่าวๆกัน ใบไม้เอ่ยต้นไม้เอ่ยชมพูหวานกรุบไปเลย มีโทนสว่างแล้วเรามาลองโทนมืดเวอร์ชันกลางคืนกัน โดยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงสีใหม่ แต่สามารถปรับโทนสีได้จากสองสีนี้เลย Curve กับ Gradient Map ตัว Curve เราก็ดึงขึ้นดึงลงตามแม่สีพวกนี้ได้เลย
สารภาพว่าใช้ครั้งแรกเหมือนกัน
ตัว Gradient Map เขาก็จะมี palette ให้อยู่แล้ว เราก็เลือกจิ้มอันที่ตรงกับโทนสีเราแล้วก็ลากๆปรับๆเลย ซึ่งเราจะปรับให้มันมืดลงแล้วก็ไปในโทนม่วงหรือฟ้านะคะ แล้วก็นี่โทนก็จะมืดลงมาระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าเรายังคงโทนชมพูอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินปนชมพูนะคะ สีน่ารัก ทีนี้ก็ปรับสีสีทองฟ้าไปเลย อย่าลืมปรับสีเส้นให้เข้มขึ้นตามด้วยนะ อาจจะม่วงๆหรือน้ำเงินน้ำเงิน เติมชมพูข้างบนที่อาจจะมาจากต้นซากุระใดๆ gradient gradient สีเข้มค่ะด้านล่าง ตัดมาด้านหลังจากที่อ่อนกว่าก็จะสลับเป็น multiply ให้เข้มขึ้นมาแล้วค่ะ เนื่องจากโทนกลางคืน แล้วก็ปรับด้านหน้าให้สว่างขึ้น เปลี่ยนสีเส้นรอบสองยังไม่เข้มพอ ถ้าปรับแล้วยังไม่มืดมากก็เปิด layer multiply มาอีกอัน แล้วก็สาดม่วงไปเลยค่ะ คราวนี้มีแสงข้างบนอยู่ด้วยก็เจือสีชมพูไปแถวๆหัวน้องให้เป็นแสงด้วย จากนั้นก็เลื่อน layer แสงเงามาอยู่ด้านบน และปรับโทนอีกนิดตามเหมาะ ถ้าแสงยังเบาไปก็เปิด layer overlay อีกอัน แล้วก็ใช้สีเหลืองปาดแสงทับลงไป แต่ปาดแค่บริเวณรอบๆตัวละครก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่งั้นแสงจะตีกันเยอะเกินไป อ่ะพอมาดูรวมๆแล้ว เหมือนหน้าน้องนางแบบยังมืดไป เราก็สามารถ crop แค่หน้าแล้วก็ปรับ layer multiply ให้ไปในโทนสว่างมากขึ้นนะคะ ทีนี้น้องก็จะ bright เพิ่มขึ้นมาแล้ว ปรับแสงอีกนิดให้คุมทีมหวานเจี๊ยบตกแต่งแสงอีกหน่อยตามชอบก็เป็นอันจบ อันนี้ก็จะเป็น before after หลังจากที่เราแต่งโทนแล้วนะคะ ถ้าลิ้นพันหรือพูดผิดตรงไหนบ่อยๆก็ขออภัยด้วยนะคะ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยค่ะ จบปิ๊ง